ว้าว
จริงๆเนี่ย สวยมากเลยค่ะ
อาจจะใส่ใส่สุดนี่ร้องเพลงมั้ง
แค่คิดหนูเนี่ย
นี่ก็ใส่สุดนี่ร้องเพลง
ไม่ เดี๋ยว ฉันถูกอันนี้มันตก
โอ้ เขาท้าเว้ย สุดนี่ ไหนเอาหมุนหมุนหมุน
เห็นไหมคะ
เออ
ค่ะ
เออต้องสี่ด้วยเอา หลีกรถนะลูกหลีกรถนะ เอาเอา
งามแม่ ค่ะ
เอางามแห้งเอา
เลีย เกีย
FC มาฝากหลายคักเนาะ เฮ้ยเฮียแล้วเฮียแล้ว
ครับโรชา
อืม
ฮะ ฟังเพลงพี่โอ๋ได้ดีมากเลยค่ะไม่ฟังเพลงหนูก่อนละพี่
อืม
ได้นับการปกติ
โอ้ยเรากลับไปโหลดเขารถใหญ่มา
นี่อะไรยัง
ไม่
แบบคนนี้
ฟังเพลงอ่ะ เฮ้ย ฟังไลฟ์สด
อืม
เอ้าไม่เปิดฟังมั้งนะคะ อยากฟังอ่ะ
เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดก่อน
ห่วย
ก่อน
เนี่ยกล้องวงจร
อ่า
นี่กดตรงนี้ กดตรงนี้นะพ่อ
อืม
อ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกดสิ
ข่อยบ่ฮู้จักใส่น้ำเจ้าดอกบ่ฮู้ใส่ให้เป็นดอกแค่แนวนี้ โอ้พี่โอ ผ้าไหมผู้ใดนี่ พี่โอผ้าไหมผู้ใดนี่
เนี่ยต้นของ
พุ่นเพิ่นให้มาผ้าไหมผู้ใดนี่
เด็กใช้โทรศัพท์
ผ้าไหมผู้ใดเจ้าว่า ผืนหนึ่งเป็นพันผู้ใดนี่
เอ้ย ต้นไม้ก็อยู่
เจ้าเปิดเพลงนั่นนี่นะ นางฟ้าถังขยะ เออ เปิดใน YouTube
แม่คะ
โอ้ฟังเพลง
ได้ค่ะ
อ้าว
เฮ้ยพ่อ ทำอะไร ทำอะไร อ้าวมาโดนจับเลยนะ โอ้ย คันเลยเนี่ย
ค่ายานี่
ใช่ละ เอาเอาไปไป เอา เอาฟังเพลงวันนี้แล้วลองมึง
เดี๋ยว
จักวิวเลย สี่แสนหนึ่งแล้ว
เพลงไม่โอ
หนึ่งปีแล้วนะคะ ค่ะศิลปินดาวรุ่งไนเค
เออ
ความรักเพิ่มเติม ยอด
สุดแนวนี้โซ ฮะ โอ้ มักคักแล้วบัดนี้
ผมว่าเนี่ยชุดกระโปรงไหม
อ่า
นี่ไง
ไป
แขนเสื้อด้วย
อืม
ไป
มันมันเป็นแขนตกไหลไอ้ตัวเป็นย่อยๆนั่นใส่ตกไหลพอดี
ถ้าเป็นอะไรมันบางนะ มันสูงเลย
ก็มีชุดนอนด้วยนะ กระโปรง
อ่าลองใส่มันกระโปรงใส่มันใส่ได้ปะเนี่ย
ฮะ
เออล้วงล้วง ล้วงตัวเองเลย น่าจะใหญ่
อืม อ่า FC แล้วให้มาหลายดีว่ะ
กางเกง
โอ้ย
เออ
เออเห็นบ่เห็นบ่ จะใส่พิษหู้เออนั่นละ หูลางหูลางลางสุดเลยแม่นบ่
เอามาแล้ว
เปิบเปิบสุดชโทนั่นละ
นี่กางเกงเข้ากับไอ้เสื้อพอดีเลย
ขาวดำบ่ <laughs> เออนี่ละนี่ละนั่นนะเอาหมุนมันไงสักหน่อยมึง
นี่
เนี่ย อืม นี่เป็นไง โอ้งามซ้ำบ่ะนี่
งามก็ เอาที่เหลือเป็นกางเกงละ
เอาอีกนั่นเองคุ้งข้างล่างกันเด้ เอาหมุนมั้งอ่ะ โอ้ แน่นอนแน่นอน
อายุอ่ะ
ห้วย
ได้พอ
พ่อฝรั่งมาได้ใส่นอกบ่เนาะ พ่อฝรั่งมาได้ใส่นอกเนาะ How are you เจ้าคือว่าภาษาอังกฤษเป็น ไหม
Thank you.
Thank you.
Yeah.
<laughs>
ไปเองไปยังไงออกคุณอ่ะ
เออเราคือลบมากบ้านนี้ โหยเราคือลบมาก
โต๊ะลงโต๊ะ
กางเกงกางเกงกางเกงใส่นอนนั่นเองกางเกงใส่นอน
ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะ
อืมกางเกงใส่นอนเขาบ่ฮู้ดอกว่าเจ้าใส่ส่ำไหน
อ่าไหนไหน
เออสุดใส่นอนสุดใส่นอน
ใช่นอน
อืม มาตั้งโดนบ่ทันเนี่ยเอามาให้จักเทื่อพี่น้องเนาะว่า
อ๋อเป็นเรื่องนี้ไง
เออชุดใครชุดมัน ชุดอะไรแตงโม แตงโมฮะแตงโมโอ้ยมาแค่ไหนขยกมือไหวสิมาแค่ไหนโอ้ยเบิดเท่านั้น มักแค่ได้กันแบบนี้ แล้วมักแบบนี้ โอ้โหขอบคุณเพื่อนพี่น้องหลายๆนะครับผมฝากของมาให้
อ่า
โหน
พอดี
เปิดเบิ้งอีกเปิดเบิ้งอีกเปิดเบิ้งอีก บักหลายหนึ่งเปิดในคนนี้เห็นว่าก็ได้เนาะ เออนี่ เห็นว่าก็ได้ โอ้คือมีไล่ดอกคือสุดสุดสุดนอนหรือเปล่านี่
ว้า มิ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 ตรภาพ
มิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ป
ที่เหลือ
โธ่ ใส่บ้างล่ะใส่บ้างล่ะพี่โอ
โอเคค่ะสุดยอด
โอ้ แกะเสือกออกก่อนที่ละนั่นเสือกมัดนั่น
อืม
นี่เด้แกะเสือกออกก่อนนี่
บ้าน บ้านอยู่ค่ะ
อ้าวเอาใส่เบิ่งโอ้ เจ้าเก็บไว้ใส่ไปวัดไปว่าเด้อเด้อ โอ้งามไว้ตัวนี้เอาใส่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 นี่
อันนี้สวย
เออ นี่ตัวนี้นะงามนี่ โอ้งามนะว่า อย่างนี้หน่อยตัวสามร้อยสี่ร้อยเด้อนี่เด้อ นี่
โอ้ยแต่งเพลงออกมาใหม่แล้วของหนูหนูเอาไปส่ง
เพลงหยังก็
ไปส่ง
ป้ายสมเป็นยังไงป้ายสม
อย่างเงี้ย
ลองลองให้ฟังในป้ายสมยังไง
ชอบ วันแต่งถ้าในแต่งแล้วนี่
อ๋อ ป้ายสมคือว่าป้ายสมเนาะเพลงหยังเนาะป้ายสม
เพลงไปส่งเพลงเร็วมันเห็นเป็นเพลงเร็ว
อืม โอ้มีแต่แนวมากๆเนาะขนออกขนออกเนาะ โอ้สุดที่แนวคนมักก็แบบนี้เหรอ
ฮะ แง่
เนี่ย อันนี้ในถุงดำมันนี่เป็นยังไง
เออ
ในถุงดำมัน
สู้ โอ้คุณเริ่มแม่แม่คะ
เอาแบบนี้ตัวเนาะ โอ้คือจัดชุดให้ถือใจแท้น้อยเนาะ
เดี๋ยวค่ะแม่แม่ก่อน แม่คะ แม่ใส่
อืม กระโปรงตัวนี้
อยู่ค่ะแม่